ครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันเสาร์ ที่เราไม่มีเวร เราไม่มีเวรปุ๊บ ทีมหลงเทรลวังโป่งก็ไม่รู้จะไปไหน ก็เลยต้องไปหาที่ซ้อม นัดกันหกโมง ตอนนี้ จะหกโมงห้านาทีแล้ว ยังไม่ลงจากแฟลตเลย นะครับวันนี้ เราไปดูว่าทีมหลงเทรลวังโป่งจะไปเที่ยวที่ไหน นะครับเดี๋ยวดูในคลิปได้เลยนะ บ๊ายบายเจอกัน วันนี้มาเปิดรูทใหม่นะจ๊ะ ทาง <laughs> ไม่รู้
เหนียวมากอ่ะ
โห ยังไม่ถึงไหนเลย
ยังไม่ถึงร้อยเลย พระเจ้า
ความสูงน้อยมากเลยครับแต่โคตรเหนื่อย เหนื่อยจริง ดินหนักด้วย
ดินหนัก
ติดรองเท้าเต็มเลย โค้ชหนึ่งว่าไงครับโค้ชหนึ่ง โค้ชหนึ่งเหนื่อยแล้วเหรอ โค้ชหนึ่ง หินลอย ตอนนี้กำลังไต่ขึ้นเรื่อยๆเนาะ นะครับทางหินลอย คนหนึ่งบอกว่าไม่ไหวแล้ว อีลิทกู อีลิทกู ลื่นละ ความสูงจะสามร้อยแล้วครับตอนนี้ สามร้อยแค่แบบ หนึ่งกิโลนะหนึ่งกิโลขึ้นสามร้อยเลย ฝากถึงทีมหลงเทรลเนี่ยนะครับ
เหนื่อยมาก
ฟังเสียงหอบก็น่าจะรู้นะครับว่าเหนื่อยจริง ลื่นด้วยเป็นหิน เมื่อคืนฝนตก
นี่แมงปอ เยอะ เป็นสีเขียวว่ะ
เออ เฮีย เล่นอะไรเนี่ยพี่ดึกเนี่ย ฉันมาทำอะไรที่นี่ ที่เขาไผ่ ซับเปิบ ไหวไหม
น้ำโด่งเลยอะ
เออ โค้ดไม่รอเลย ฟ้า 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 เดี๋ยวได้เปื้อน โค้ดไปทางไหนเนี่ย
เออเหมือน ฮะ ใช้ไม้โพไหม รู้สึกว่าต้องใช้นะ
อ๋อ จะใช้ไหมโผล่หรือ
เออ
ใช้ก็แกะ
ไม่ไหวอ่ะ ขออนุญาตใช้ไม้นะคะ ไม่ไหวแล้ว ไม่ถนัดเลยค่ะ
มันลื่นมากเลย
ใครบอกไม้โพไม่ต้อง
อย่าไปเชื่อ
ชันขนาดนี้ ไม่ไหวแล้วค่ะสองกิโล ขอใช้อุปกรณ์ มาแล้วเจ้าแม่เข้าสิง
องค์แม่ลงแล้วจ้ะ แล้วองค์ลงแล้วจ้ะป๊อปป๊อป ตอนนี้โค้ชนำเราไปไกลมากเลย เอาอีกแล้ว เอ็ม โอ ยู ของเราเริ่มขาดอีกแล้ว
อืม อืม
ไหนบอกว่าเขาอะไรนะเขาไผ่ แม่งมีแต่กล้วย
ตรงนี้สวยตรงนี้สวย
เหรอ อ่าโค้ชเราแบบ อีลิทมาก ว้าว ว้าวจริงว้าวจริง ไม่พ้นเลยแม่งมีแต่โคลนดูดิ
เฮ้ย
โอ้
โอ
เอ้
้
ย โอ้ย
<laughs> โอ้
อะไรเนี่ยโค้ชพามาทำอะไร
ย
โอ้ยลื่นไปหมดเลย
แกล้งกันเป้า
โอ้ยเฟิร์นแบบแน่นจริง
ภาพลูกรังเดียวกัน
อุ้ยดูดิ อุ้ย
โอ้ยดูเนี่ย เธอ ขูดเอาก็ได้ปะ ไม้โพ เออ เปิดทางไหม
เปิดทางใหม่ค่ะดูรองเท้าค่ะ ไม่ต้อง
ฉันพากันมาทำอะไรที่นี่ โค้ชบอกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
กลับกันเถอะ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วดู
เละมาก
รองเท้า
<laughs> เอ้ยไป เออ
กำลังจะวิ่งเข้าเส้นทางหุบเขาแห่งวิญญาณนะครับวิญญาณรักครับผม จะมีแต่สายหมอกนะครับเส้นนี้
วิญญาณรักกูมาคนเดียวกูเป็นหมาเลยได้อยู่แต่บอกปวดเข่า
นี่ขนาดปวดเข่านะ
โค้ชตอแหล โค้ชบอกว่าปวดเข่า เพราะตามที่ทุกคนบอกหลายๆคนบอกด้วยนักวิ่งบอกนะครับว่า เวลาขึ้นให้ให้เดินขึ้น นะครับเวลาดาวหิวก็ให้เราวิ่งลง โค้ชก็ไปแล้ว
ตรงนี้เป็นจุดนัดพบนะครับชายหญิงจะมาคู่กันเมื่อสมัยร้อยปีที่แล้วนะครับจะนัดเจอกันตรงนี้นะฮะ
อ๋อ เออในในชายหญิงคู่นี้เหรอ
ใช่
เตรียมตัว featuring เอาเลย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 ว้าว จำได้ไหมว่าถนนแบบนี้คือจากที่ไหน
โอ้หนัก
เดินมาเดินมาเดินมาถ่ายอยู่เดินมา
เดินไป โอ้
โอ้กล้องติดแล้วจ้า
เดินมาเดินมาเดินมา
นี่ไม่ได้เบรกขาอยู่นะคะ
ว่าอ่าโชว์ความแข็งแรง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก ว้ายเหี้ย โอ้
โอ้ดูดิ ทำไมเป็นแบบนี้ ช่วยด้วย
อ่า
โอ้ยไปหาก่อน
โอ้โห
เยอะจริงๆค่ะแม่
สุดยอดเลยครับดิน
ดินเยอะมากค่ะ
คิดถึงตอนขึ้นเลย โห เบ๊ะเลยเมื่อกี้
แต่เละนะเละ
เนี่ย
ขึ้นปีนเขาฟืน
ตีนเขาฟันเฟิร์น
อ๋อ ตรงนี้หนองนาคราชนะครับ
น้อง
เป็นสามแยกนะครับเราจะแยกไป เขาฟันฟืนนะครับผมเส้นทางที่จะไปน้ำตกวันนี้นะครับผม
ถ้าไปซ้ายมือไปเขาฟืน
ครับ
ถ้าลงถ้าขึ้นยอดไม้หรือขึ้นหลังคานี่ก็โทรได้
อืม อ๋อโอ
โอ้ขึ้นหลัง
อันนี้ใช้สัญญาณของทู
้ ขึ้นหลังคา
ขึ้นหลังคาโทรได้
ขึ้นหลังคาก็ดูได้
โอเคขอบคุณนะครับคุณลุง
ถ้าอยู่กับพื้นนี่มันมันจะไม่ติด
คุณลุงชื่ออะไรครับ
สมศักดิ์ครับ
สมศักดิ์เนาะโอเค
เผื่อวันหลังมาอีกนะคะ
ได้
ตัวเองอย่าจับไม้ไปทั่วที่มันอยู่ตรงต้นไม้เดี๋ยวมันจะ
ไม่ละ เราอย่าเพิ่งไป
ฮะ
ไม่เรายามาไม่ใช่นะ
ไม่ได้เอามา
เอาจาก ซี พี เอ็ม มา
โอเอามาใช่ไหมโอเค
เออ มันไกลด้วยนะ ไม่ได้ฉีดน้ำหอมมาไม่ใช่หรือ พึ่งตามโคตร โอ้โห กูนึกว่ากูพ้นน้ำแล้ว เฮีย โอ้
จับ
เขาเป็นผัวเป็นเมียกันเขาจับกันนะจ๊ะ กูล่ะ
ยื่นให้โอด้วย
อันนั้นเมียอันนี้เพื่อน
ลอง เอ้ยแม่เพื่อนเพื่อนจับมือด้วยว้ายอุ้ยผู้ชายจับมือบ้ม สักแป๊บหนึ่งบ้ม วิ่งหนีอะไรไม่หนีหนีพึ่งนะจ๊ะ โอ้ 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 โอ้
เฮ้ยโอส่งไปน้ำสีนี้ไม่ค่อยเห็นเลยอะ
เป็นหิน
ลึกไหมไม่ลึกโอ้ได้ได้ ว้าว
ดูช่องเข้าไป
ไป
โอ้ยน้ำ
เชี่ย
พึ่งต่อยอ่ะไอ้พึ่งตาม แสดงว่าหอมหวาน
ยังไม่เลิกเหรอ
ยังตามมาตลอดเลย สงสัย เป็นนางพญาผึ้งหรือเปล่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ถ้าน้ำอยู่ฝั่งนู้นน่าจะเลี้ยวไปนู่นป่ะ
ใช่ใช่น่าจะเลี้ยวไปนู่นเพราะเสียงน้ำอยู่ตรงนู้น
อืม กลับก็กลับ
ตรงนี้ป่ะ ทางนี้ป่ะหนึ่ง
เออ
ทางน้ำชัดๆไปโน่น
เรื่องเขาจะลงยังไง
โอ้ ยังไงทางไปทางนู้นนะเธอ
ต้องยืมไม้เธอเองแล้วแหละ
มา
ได้อยู่ได้อยู่
ให้อยู่พี่
จับลงมาสิ ร้อยเปอร์เซ็นต์กว่า ลื่นลื่นลื่นจับไม้ให้มั่นคง จับไม้ให้มั่นคงเลย
อุ้ยขึ้นไป
ฮะ ต่อยจริงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะไม่ใช่
เฟิร์นก้าวยาวก้าวยาวไปหน่อยโอเคเหยียบนั่นแหละ
พอ พอบอกเพิ่งต่อยปุ๊บ เชี่ย งานงอกกันอีกแล้ว
พึ่งพาตัวเองก่อนไม้คือไม้ไว้ที่หลัง ไม้ไม้ใช้นิดเดียวพอแล้วมันจะยืนได้มั่นคงกว่า
ได้ไหม
อ๋อ
อืม เนี่ยเฟิร์นเดินมาทางเขาเนี่ย ไป ลองเดินด้วยขาตัวเอง
อ่าไม่เอา
เดินเลยเดินเลย
ไม่เอา
เดินเลยอย่าไปขึ้น
ไม่เอาเขาจะ
ระวังลงมันลื่นเฟิร์นเออเหยียบลงไป
สูง อย่าขึ้นสูง เดินไปด้วยขาตัวเองอะ เดินง่ายจะตายอะค่อยๆใช้ไม้
ได้เว้ย ไหนบอกว่ามันไม่เปียกวะ โอ้โห <laughs> เต็มเลยอ่ะ โห
ได้ล้างเท้าค่ะ
โห
มันถ้าอย่างนั้นขึ้นยากช้าเลย ปีนเขาไม่ขึ้นอย่างนี้ เดี๋ยวไม้เสียบ จับไม้ขึ้นมาข้างหนึ่ง
ไปไงเบาๆสบาย
ไล่กันแล้วสู้
ว้าว
เพื่อนอย่าวิ่งอย่างนั้นดิอันตราย การทรงตัวมันต่ำ
<laughs> เจอโค้ชดุอีกแล้ว
ปีย่าได้เห็นฝนตกอ่ะ อ๋อ ปีนต้นงิ้วปีนต้นงิ้ว
อะไรอ่ะ <laughs>
คือต้นงิ้ว
เอออย่าได้ปีนเนี่ยอย่าได้ปีนจริงๆเนี่ย นี่กำลังไต่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทางค่อนข้างลื่น เพราะฝนมันตก รองเท้ายี่ห้ออะไรครับ
โมก้าค่ะ
โฮก้าอะไรโอเน่โอเน่เหรอ
โอนี่โอนี่
ดูแซลมอนนะครับ นึบ นึบ
อ่อนล้ามาก
อ๋อแล้วเหรอ โค้ชเรามีความสุขมากเลย
อ่า <laughs> ไม่ไหวแล้ว
ยืดเกิน ลุกขึ้นมาหน่อยพอละ
มาวิ่งเพราะอะไร หาของกิน
เอาว่ะ ไอ้ป่าหวายแดง
<laughs> ทีมเราอะไรซ้อมกินมาดีเนาะ
ของ
ซ้อมกินมาดีมาก <laughs> ซ้อมบ้างก็ดีนะ
ไปเลย อยู่ในเนี้ย ไม่กล้าขึ้นไป
<laughs> เมื่อกี้จะไปถ่ายรูปพอเงยหน้าปุ๊บตุ๊กแก
อ๋อ แกยักษ์
ยักษ์เลยจ้าพอ
<laughs> โดยระยะวันนี้ก็ประมาณ แปดกิโลเก้ากิโล
แปดโล
ความสูงสูงที่สุดก็สี่ร้อย
บทเรียนวันนี้
สี่ร้อยกว่าๆเนาะ
ทำให้เราเลือกรองเท้าได้
ใช่แล้วก็จะเป็นทางแบบโคลนโคลนเละๆเนาะเป็นทางดินลูกรังผสมดินเขาเรียกว่าดินแดงเหนียวไหมอ่ะดินแดงเนาะ
ใช่
ดินลูกรัง
ดินลูกรัง
สีแดง
เกาะรองเท้ามาก
เกาะรองเท้าเหมือนเราใส่รองเท้าส้นตึกตลอด
<coughs>
เนาะเป็นการเหมือนกับเรามาเวทเวทกล้ามเนื้อ
ใช่เวทกล้ามเนื้อ
ช่วงน่องของเรา นะครับวันนี้ก็ได้โค้ชมาสอนเทคนิคหลายๆอย่างเนาะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ ฝากติดตามหลงเทรลด้วยนะครับเนาะ วิ่งซ้อมเล่นๆนะครับ ทางไม่ซ้ำจำทางไม่ได้นะจ๊ะยังไงเจอกันใหม่ในรอบหน้าบ๊ายบาย
เงาะครับเงาะ
<laughs> เงาะอะไร เออ พุทราต่างหาก <laughs> จริงไหม
อืม
<laughs> เออ วิ่งไปเลยเหรอ <laughs> เราไม่เหนื่อยแล้วทำไม ตายอยู่แล้ว <laughs> เฮ้หลังจากวิ่งเสร็จนะสเต็ปเดิมหาของกิน ร้านเจ๊มดนะจ๊ะ วังไซทองใช่ไหมตรงเนี้ยหมู่หนึ่ง
ร้านแอบแซบนะคะ
เนาะ
อยู่ในซอย
ร้านแอบแซบอยู่ในซอยเลิศมาก ฮะ ไม่ไหวแล้ว <laughs> คลิปนี้ตัดลีออกเดี๋ยวจะเป็นสิบแปดบวก <laughs> โอเค
ไอ้บัว
อืม
อันนี้อะไรอ่ะ ไม่ใช่